หัวเรือ ตรงนี้ พี่เจ้าของเรือเนี่ยเขาอยากได้เป็นไม้นะครับ แล้วก็เคลือบโชว์ลาย อันนี้ก็ไปได้ไม้สักมานะครับ ได้เป็นไม้สักมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการเคลือบตัวใยล่องหน แล้วก็เรซินนะครับ แล้วก็ขัดเงา เพราะว่าไอ้ตัวหัวเรือเนี่ย มันจะเป็นต้องไม้เนี่ย เพราะว่ามันต้องการความแข็งแรง เพราะเดี๋ยวเราจะมีการวาง foot control นะครับ วาง foot control ในแนวขวาง นะครับเฉียงแบบนี้ ตัวเนี้ยมันก็จะยึดสกรูได้เลย เพราะว่าเนี้ยทำไปเผื่อก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวพอเขาเอา foot control มาเนี่ยเขาก็ไปยึดสกรูเองได้เลยนะครับ มันก็จะได้มีความแข็งแรง แล้วก็ ยังมีความเป็นคลาสสิกนิดๆนะครับ มีความเป็นไม้นิดๆนะครับ อันนี้คือใยล่องหนนะครับ เป็นใยสาร เป็นใยสารเบอร์ละเอียดนะครับ เป็นเบอร์150กรัม นะครับ เป็นเบอร์150กรัม ก็ตรงนี้เหมาะกับการ เคลือบงานไม้เพื่อโชว์ลายนะครับ ก็ตรงนี้เป็นหัวเรือนะครับ ที่ใช้ไม้สัก อันนี้เรา ทำการแต่งรูปเข้ารูปแล้วขัดเงาแล้วก็เดี๋ยวจะลงเรซินนะครับ ลงเรซินแล้วก็ใช้เป็น ใยล่องหนตัวนี้ก็คือเวลาโดนเรซินแล้วเนี่ยตัวใยสารตัวนี้มันจะ กลืนสีไปกับเรซินเลยนะครับ ลายไม้เนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นมา คือเนื้อไม้ ลายเป็นแบบไหนเนี่ยมันก็จะโชว์เด่นขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูครับ มาละ